เครื่องชาร์จแบตครับตัวนี้ KTOPS นะครับ ตัวนี้ 500 แอมป์นะครับ เป็นเครื่องชาร์จแบตที่สามารถ repair แบตได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะนะครับ ถ้าแบตเต็มแล้วมันจะเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ชาร์จได้ทั้งแบต 12 โวลต์และ 24 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเราเสียบไฟ นะครับ มันจะแจ้งตรงนี้นะ อันนี้ผม คือเราสามารถ อันเนี้ยแบตเตอรี่เนี้ยมันอยู่ในรถเลยนะครับ ผมไม่ได้ถอดแบตเตอรี่ออกมานะครับ เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ที่เสียบอยู่ในรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องแกะมาครับ วิธีใช้ของเขานะครับก็คือ อันนี้เขาเซตมาแล้วนะเขาเซตมาแล้ว ไม่ต้องเปิดอะไรนะครับ แต่ว่าแบตของผมมันเป็นแบตใหม่นะ ตัวนี้ไม่ต้อง repair นะ ถ้าเรา repair ให้กดตรงนี้ ฝั่งนี้นะครับจะเป็น repair นะครับ อันนี้ผมไม่ได้เปิด repair นะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ฝั่งนี้จะเป็นรถยนต์นะครับ แบตใหญ่นะครับ รถยนต์ครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟแสดงสถานะ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบกันดูนะครับว่า ถ้าเราเสียบชาร์จแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ สีแดงก็เหมือนเดิมครับ เป็นขั้วบวกนะครับ สีดำเป็นขั้วลบ คีบไปเลย นะพอเราคีบเสร็จแล้ว ฝั่งนี้มันจะขึ้นแสดงสถานะว่ากำลังชาร์จนะครับ ตรงนี้นะครับกำลังชาร์จมองเห็นไหมโอเค กำลังชาร์จนะครับ สถานะตรงนี้นะยังไม่เต็มนะครับ นี่กำลังชาร์จอยู่นะครับ นี่นะครับ ชาร์จแบตอยู่ แค่นี้ง่าย ๆนะครับ ถ้าเกิดว่าแบตเต็มแล้วเขาจะตัด ไฟตรงนี้จะเป็นสีเขียว แล้วก็เครื่องจะตัดเองนะครับ ถ้าเราเสียบขั้วไม่ถูกมันก็จะไม่ทำงานนะครับ อันนี้มีระบบ ที่แบบว่าถ้าขั้วเสียบผิดอะแบบว่าเอาสีดำไปเสียบบวก สีแดงไปเสียบลบอย่างเงี้ย เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ โอเคนะครับ พิกัดอยู่ในตะกร้าสีเหลืองนะครับ ผมปักไว้ให้แล้วนะครับ3ใบแดงมีทอนนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับ เครื่องชาร์จแบต 500 แอมป์ครับ
กินหยังก็บ่แซ่บ